และลูกเลี้ยงซึ่งปราสาทนครหลวงท่านใดก็ตามที่จะเป็นเจ้าของจองเป็นเจ้าภาพสำหรับการเทองค์ประกอบขององค์พระ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราสองคนนะคะ พาทุกท่านมาเที่ยววัดนะคะ ที่จังหวัดอยุธยานะคะ ซึ่งตอนนี้ด้านหลังเราเป็นปราสาทนครหลวงนะคะ เป็นปราสาท เก่าแก่นะคะ อายุมากกว่า 300 ปีที่เราอ่านข้อมูลมานะคะ เดี๋ยวข้างในอะค่ะ จะเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวเราพาไปชมกัน แต่ก่อนอื่นนะคะ ขอฝากกด Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจให้แก่เราสองคนด้วยนะคะ
Welcome to my channel. Also, hello. My name is Popa. Behind me is Prasat Nakhon Luang, which it is at
อยุธยา
Ayutthaya province. It is big and also more than 300 years old.
ไปค่ะ ไปเที่ยวกัน
If you like us, please like and subscribe.
ภูผาสนุกไหม
ใช่อีใต้เชา ใช่ไหม
ปล่อยมือได้ไหม
ได้ นี่น้ำอยู่ภูผานี่
Hello, my name is Popa. My name is Popa. Hello, my name is Popa. We're here at
สวัสดีค่ะ วันนี้เราสองคนขอพาทุกท่าน มายังปราสาทนครหลวงนะคะ จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ ที่เนี่ยค่ะมีประวัติศาสตร์อันเก่าแก่นะคะ แล้วก็ที่เนี่ยเป็นที่ที่สายมูเขานิยมมาไหว้ขอพรการงาน เพราะว่ามีพระพิฆเนศอะค่ะ ปางปราบมารนะคะ ที่มีอายุมากกว่า 300 ปีค่ะ แต่ก่อนจะพาทุกท่านไปชมนะคะ ขอฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับเราสองคนด้วยนะคะ ไปเที่ยวกันค่ะ
Welcome to my channel. Also, hello, my name is Popa. And we're here at Prasat Nakhon Luang. It is about 300 years. It is at Ayutthaya province. This place is about more than 300 years.
ไปค่ะ ไปเที่ยวกันค่ะ
เจ้าว่าท่านได้เจิมเปิดฝ่ามือเจิมกระเป๋าตังค์เจิมโทรศัพท์
ค่ะด้านหน้าก็คือจะเป็นเส้นทางท่องเที่ยวชุมชนนะคะ หรือว่าโอท็อปนวัตวิถีนะคะ ซึ่งตอนนี้ค่ะ เราอยู่ที่ บ้านนครหลวงนะคะ ตรงนี้ก็จะมีจุดที่เที่ยวนะคะ หลากหลายจุดอย่างเช่น จุดบรรจบแม่น้ำสองสีลพบุรีป่าสักนะคะ ก็คือจะตรงด้านข้างเนี่ยค่ะ จะมีสายรถอยุธยาท่าเรือนะคะ มีบอกทุกท่านไว้ แล้วก็อันนี้ก็คือว่าถ้านอกจากล่องเรือจะไปชมวัดใหม่ประชุมพลก็ได้นะคะ หรือว่าจะไปชิมของอร่อยนะคะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้อยู่ที่ปราสาทนครหลวง ยืนยงอย่างนครวัดนะคะ ซึ่งข้างในอะค่ะ จะเป็นแบบจำลองนครวัดสร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าปราสาททอง
ได้เลยนะครับ
อันนี้อะไรอ่ะ
เดินขึ้นมาด้านบนศาลานี้ได้เลย
นมัสการศิลาภรณ์
ด้านบนก็เป็นหลวงพี่
เดี๋ยวเราไปปราสาทก่อนนะคะ
ด้านบนจะเป็นพระอาจารย์ดวงดี
เป็นยังไงกันบ้างคะข้างใน ร่มรื่นนะคะ
ท่านที่ร่วมบุญกับพระอาจารย์หนึ่งอยู่แค่ในตะกร้า แล้วก็จะเป็นองค์พ่อพิฆเนศรุ่นแรกนะครับ
ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปชมข้างบนกันนะคะ ตรงนี้มีป้ายบอกว่า
จะมีทองคำ
ปิดตอน
จะมีทอง
18 นาฬิกาก็คือตอน 6 โมงเย็นนะคะ ค่อยๆขึ้นบันไดกันนะคะ
Let's visit this place. It is made of stone and bricks. We can see the structure over here.
ปราสาทนครหลวงเป็นโบราณสถานเก่าแก่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำป่าสักนะครับ ทางฝั่งทิศตะวันออก ของจังหวัดอยุธยา ซึ่งตรงนี้เคยเป็นที่ประทับของกษัตริย์ในระหว่างที่นมัสการพระพุทธบาทสระบุรี แต่ตรงนี้ภูผารู้ไหมว่าเขาใช้ปูนในการก่อสร้างทั้งหลัง
ผู้ดูแลปราสาทนครหลวงท่านมีนามว่าพิทักษ์รักษาองค์ปราสาทนครหลวงวันนี้ท่านลงรับแต่ละสถาน
ด้านรอบๆเนี่ยค่ะจะเป็นระเบียงคด
แต่ พ่อเจ้าว่าตอนนี้
คือส่วนของทางเดินที่เชื่อมต่อปรางแต่ละองค์
มีพอดีมีองค์พระพิฆเนศ รวมทั้ง รูปเหมือนเป็นรูปภาพประกอบ
ซึ่งคล้ายกับวัดชัยวัฒนารามนะคะ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆที่ประดิษฐาน
ที่เราพาทุกท่าน
ปราสาทนครหลวง
มายัง
บริเวณพื้นที่ปราสาทนครหลวง
ระเบียงเนี้ยค่ะ
แล้วมีหลวงพ่อ สมปองหลวงพ่อสำเร็จแล้วก็มีที่นายาพระจันทร์ลอยมีองค์พระพิฆเนศเป็นต้นเป็นประธาน
ใช่แต่กี้เรากำลังเดินระเบียง ไปค่ะเดี๋ยวเราพาทุกท่าน เดิน รอบระเบียง
เพราะ ฉะนั้นแล้ววันนี้ท่านเดินทาง
Let's walk around this
เดี๋ยวลองดูสิ
มายัง
place.
ปราสาทนครหลวงแต่เพื่อที่จะได้กราบไหว้หลวงพ่อเจ้าวาดแต่เจ้าวาดปราสาทนครหลวงตรงนี้ไม่ธรรมดาแต่เพราะฉะนั้นแล้วก็ขึ้นมาให้หลวงพ่อคูณ
อันนี้มันก็จะมีลวดลายแบบนั้นนะเนาะ ไปค่ะเดี๋ยวเราไปหาไฮไลท์ที่จะมีพระพุทธรูปอยู่ต
ไม่ธรรมดาลูกนี้เจริญพรขึ้นมาร่วมบุญกับหลวงพ่อเจ้าวาดนะ
รงกลาง จะเป็นฝั่งไหนเนาะ ที่นี่ค่ะก็จะเป็นสถานที่ที่สายมู นิยมมากราบไหว้ขอพรเรื่องโชคลาภเรื่องการงานนะคะ อย่างพระพิฆเนศอะค่ะ เพราะว่าพระพิฆเนศอันเนี้ยเขาบอกว่าเป็นปางปราบมารนะคะ อายุ300กว่าปี เห็นเขานิยมมามูกันที่นี่ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านไปมูเช่นเดียวกันค่ะ แต่ก่อนไปมูก็พาชมความสวยงามของปราสาทนครหลวงก่อนนะคะ
Bricks like this are used to place monks' statues made of rocks, but they removed it to another place. Now it is not very empty. We can see some of the part of the monk.
ตรงนี้สวยดี ด้านหน้าที่ทุกท่านเห็นก็คือจะเป็นอีก จุดไฮไลท์หนึ่งนะคะ จากตรงนี้ก็คือกรมศิลปากรได้มาบูรณะปี253อันนี้เลข6เนาะ2536ปึ๊บฝั่งนี้สวยเนาะ นี่ไงไฮไลท์ไฮไลท์ไฮไลท์อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ นี่ นี่ เดี๋ยวเราพาทุกท่านไปชมข้างบนด้วยนะคะ สวยนะ ไปกันต่อค่ะ
Let's go.
ที่นี่ถ้าเกิดท่านใดชอบมา ถ่ายรูปนะคะ ก็ เจ๋งเลยค่ะ โอ้เราเห็นประตูทางเข้าข้างบนแล้ว
ได้จารึกชื่อจารึกนามสกุล ชุมชนที่มีบุญสูงชัดเจนไปนะ ถ้าก้อนดีๆก็จะไม่มีรอย
อยู่เลยเนาะ
เพราะฉะนั้นญาติโยม ความเป็นที่สำเร็จ วันอ้วน
ขึ้นบันไดกันค่ะ
เราขอน้อมอนุโมทนา ในบรรดาของญาติโยม
ฮึบ
เจ้าความสำเร็จ
อ๋อ หน้าที่ทุกท่านเห็นคนเยอะๆในมุมตรงนี้นะคะ ก็คือจะเป็นพระพิฆเนศค่ะ ที่เขานิยมมามูกันค่ะ ถ้าท่านใดหลังจากที่ไหว้พระพิฆเนศเสร็จแล้วอะค่ะ แล้วก็สนใจที่จะ บูชาเนาะเรียกว่าบูชาก็คือมีให้ทุกท่านเลือกได้หลากหลายเลยค่ะ ตรงนี้ก็มีนะคะ แล้วก็ตรงนี้ พี่สุธาทีนี้จะเป็นผู้แนะนำให้ค่ะ ว่าต้องการแบบไหนนะคะ ไปค่ะ ไปไหว้กันต่อ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ มาถึงปราสาทนครหลวงแล้วยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะมาครั้งแรกอะเข้าไปไหว้พระบาทสี่รอยก่อนด้านใน แล้วก็หลวงพ่อสมหวังอยู่ในโบสถ์แล้วก็ออกมาไหว้พี่กันเนศด้านหน้าโบสถ์นะลูกนะ
อ๋อ อ๋อเริ่มจากข้างในแล้วค่อยมาข้างนอก
ข้างนอกค่ะลูกค่ะเขาออกมาแล้วหนูอยากกลับบ้านอยากบูชามุสิกะจะเป็น1 เซน1 นิ้ว2 นิ้วหรือ5 นิ้วได้กลับบ้านกลับไปบูชาได้ค่ะ
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ไป เข้าไปข้างใน
If you're a good photographer, you can take a lot of stunning pictures at Prasat Nakhon Luang, which this place is very stunning or beautiful. Also, don't forget to pray.
ค่ะ เดี๋ยวเราสองคนจะพาทุกท่านไปกราบไหว้จากข้างในนะคะ ที่เป็นพระพุทธบาทนะคะ ค่ะ ด้านหน้าก็จะเป็นพระพุทธบาทนะคะเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาลองตั้งเหรียญกันค่ะ เฮ้ย ตายแล้วมือสั่นจะทำยังไงดีล่ะเนี่ย
ให้กันโยม นะเมื่อร่วมกันโยมวันนี้ ญาติโยมเข้ามา รับและพุทธกรรม เราต้องกลัว เราเป็นญาติโยมที่เดินทางไป
If
เรามาดูรอบๆ กันนะคะ อ๋อรอบได้เชื่อมต่อกันอยู่ แต่ข้างในก็ต้องระวัง
ขี้นก
ขี้นกนิดนึงนะคะ
ระวัง
ข้างหน้าใช่ไหม เหมือนมาก
แล้วก็ใส่ปูนตรงคอด้วย
ก็
อันนี้ครบแล้วนะ
พวงมาลัยธูปเทียนผลไม้น้ำตรงที่จุดด้านล่างนะครับจุดนี้จุดเดียวเท่านั้น เดินขึ้นมา
ที่เราผ่านมา บันไดชันนะคะ ต้องมองบันไดนิดนึงทั้งที่วิวข้างหน้าก็สวย
In front of the view is beautiful. ทำไมเขามีไม้อะไรอยู่ข้างบนเปล่า โครงสร้างอยู่ได้กี่ปีอย่างเงี้ย
โอ้ ต้องถามว่าเขาอยู่มากี่ปีแล้วภูผา
300มากกว่า ปี
มากต้องมากกว่าสิภูผา ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับปราสาทนครหลวง ข้างในสวยงามไหมคะ แล้วก็ถ้าท่านใดมีโอกาสผ่านมาหรือตั้งใจแวะมาเที่ยวที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ รับรองว่า ไม่ผิดหวัง แนะนำเลยว่ามาได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจให้กับเราสองคนด้วยค่ะ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า รอดูว่าเราจะพาทุกท่านไปเที่ยวที่ไหนต่อนะคะ
This is the end of this video of Prasat Nakhon Luang. This place is very amazing, which the structure can stay about 300 years.
องหล่อ
So I would like
100 บาทนะในกล่องละ100
to say
บาทก็ เขียนชื่อนามสกุลที่แท่งทอง
this place is amazing. You can take
จะได้ร่วมเป็นเจ้าภาพใน
a lot of pictures with your family
การหล่อองค์พระพิฆเนศใน เดือนเมษายน 2569
or your family adventure. So thank you for watching us.
นะก็ร่วมบุญกับ เมืองสุวรรณหงส์นะแล้วก็อย่าลืม
And thank you.
ค่ะแล้วพบกันใหม่ค่ะ
ที่แท่งทอง
Bye bye.
แต่ท่านใดจะขึ้นมาหาหลวงพ่อเจ้าอาวาส
เยอะแล้ว
สวัสดีครับ
พูดหลายรอบเลย